นายมนชัยหนูสงนะคะกรรมการผู้จัดการบมจ ทีโอที บอกว่าคณะกรรมการบริหาร ที โอ ที มีมติเลือกบมจ Total Access Communication หรือว่า ดี แท็ก เป็นคู่ค้าในการให้บริการไร้สายคลื่นความถี่ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่จะนำเทคโนโลยี สี่จี แอล ที อี มาให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งจะขยายโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตไร้สายมากขึ้น และรองรับกับความต้องการในการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ของตลาดทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยจุดเด่นของบริการไร้สายคลื่นความถี่ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ ที่มีช่องสัญญาณกว้างถึง หกสิบ เมกะเฮิรตซ์ สามารถให้บริการดาวน์โหลดได้ถึง สามร้อย เมกะบิตต่อวินาทีค่ะ
คนที่ไม่เคยได้รับบริการก็จะได้รับบริการ และบริการนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าอย่างที่คุณลาสบอกว่า bandwidth เนี่ยที่เราใช้เนี่ยหกสิบเมกะเฮิรตซ์เนี่ยมันทำให้ตัว bitrate ตัว bandwidth ที่ไปถึงลูกค้าเนี่ยมันทำได้สูงนะครับ อันนั้นก็จะเป็นประโยชน์ในส่วนของประชาชน
ด้านนายลาวสนอริงนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ดี แท็ก บอกว่าแถบคลื่นที่กว้างถึง หกสิบ เมกะเฮิรตซ์ เป็น แบรนด์วิดบนความถี่เดียวนะคะ ที่กว้างที่สุดในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมค่ะ ซึ่งจะช่วยพัฒนาโครงการพื้นฐานด้านคมนาคมครั้งใหญ่ในประเทศก็คาดว่าจะได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดภายในไตรมาสสี่ของปีนี้ค่ะ
Very broad spectrum band. We're talking sixty megahertz. It's a super highway for mobile data and four G. So for the customers, of course, this will mean, uh, faster download speeds, but also overall a very smooth experience when using the network. So when you are streaming and things, it goes without interruption or, or any buffering or anything like that. Very smooth experience for the customers.
ภายใต้ความร่วมมือนี้นะคะ กลุ่มบริษัท ดี แท็ก ไตรเน็ต จะเป็นผู้ดำเนินการจัดให้มีสถานีฐานประมาณ สองหมื่น แห่งให้ ที โอ ที เช่าใช้งาน โดย ที โอ ที จะเป็นผู้บริหารจัดการโครงข่ายสื่อสารเองค่ะ และให้บริษัทในกลุ่ม ดี แท็ก ใช้บริการ ซึ่ง ที โอ ที จะมีรายได้ปีละ สี่พันห้าร้อยสิบ ล้านบาท สำหรับการใช้งานโครงข่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริการไร้สายบนคลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ มีจุดเด่นคือผู้ให้บริการมีความยืดหยุ่นในการจัดสรรช่วงคลื่น การรับและส่งข้อมูลตามพฤติกรรมการใช้งาน ซึ่งผู้ใช้ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนิยมดาวน์โหลดข้อมูลและวิดีโอมากกว่าการอัปโหลด ถือเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลกค่ะ